สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ อ้าวสรุปสรุป
เดี๋ยวจะ นำท่านกลับไป
ไม่ว่ากันครับ
ครับ
เวทีมวยชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะ ไปชมคู่ชิงสี่หมื่นครับ ข้าวหอมสอสมัยครับจะเจอกับเพชรเล็กเกียรติชัชนันท์นะครับ น่าสนใจครับ คู่ต่อไปครับสี่หมื่น
เดินทางมาถึงคู่มวยสี่หมื่นบาทนะคะแฟนๆบัตรมวยค่ะ
เตรียมเลยครับเตรียมเลย
ฮะ ฮะ
ผ่านไปนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
น้ำยืน น้ำยืนอุบล
คู่ต่อไปเป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพครับระหว่างนักชกฝ่ายแดง ข้าวหอมสอสมหมาย
และน้ำเงินนะคะลูกหลานฝั่งน้ำยืนอุบลราชธานีเขาคือเพชรเล็กเกียรติชัชชนาน
นี่ครับท่านผู้ชมที่เราก็ไปกับสี่หมื่นนะสี่หมื่นคู่นี้ครับ
มาดูมาชมคู่นี้นะคะแฟนๆหมัดมวยค่ะ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ
มี รางวัลพิเศษฝั่งละสองหมื่นไปกับสี่หมื่นนะคะ
<laughs> รุ่งภูธรบอกว่าสี่สิบปีเต็มใช่ไหมเต็มเต็มยังแจ๋วเลยยังแจ๋ว <laughs> สุดยอดเลย พละกำลังดีจริงๆครับเดินทางมาถึงคู่
เอฟซีเข้าไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับคู่นี้ไปกลับที่สี่หมื่นครับ
เอกอีกคู่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
แดงก็คือ
เตรียมให้กับสี่หมื่นบาททวด
ข้าวหอมสอสมัย ทำความสะอาดหน่อยทำความสะอาดหน่อย
แดงก็ข้าวหอมสอสมหมาย ตัวเดเพชรเล็ก
ทำงานในเพชรเล็กครับคู่นี้สี่หมื่นครับ
เกียรติชัชนันนะครับซึ่งเป็น น้ำเงินนะครับวันนี้ก็
ดาบิแมทเมืองอุบลครับ แดงนี่ก็ซ้อมอยู่กับ
เดินทางมาถึงคู่เอกอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กำนันนิรันดร์ภาคะครับ น้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่วพศรีสะเกษ นี่ซ้อมอยู่กับ ทีมงาน หมวดนายลิขิตรถยกครับมีกองอีสานสสุภาพรครับ ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการไลฟ์สดครับขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่าง ขอบคุณเสียสมานบุญยอครับนี่สมานบิสเนสกรุ๊ป ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วิรชน ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดนึกถึงสุทัศน์การแพทย์ แล้วก็ต้องขอบคุณ มวยหูรุดเจ็ดสีครับ
ขอบคุณนะครับทางรุ่งภูธร
ฝากติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยนะครับ
สัมพันธ์นะครับทางศรีสะเกษครับ ทีมงานวันนี้ติดตามครับรายการสด และแฟนๆที่ให้กำลังใจ นี่ก็คือคู่เอกอีกคู่หนึ่งครับ หลังจาก ห่างหายไปนานครับวันนี้ก็ น้ำเงินได้ลอยกว่านิดหนึ่งครับน้ำเงินแดงได้หนาครับ
นี่คือ นัด Happy Birthday นักบินเปรมชัยครับนี่ถือว่าเป็น โปรโมเตอร์ในคาถาของป่าชุนเกียรติเพชรเลยครับ
แฟนๆติดตามคู่นี้ครับ
นี่ประเภทค้นหาช้างเผือกเลยครับนักบินเปรมชัย
เสียเด่นยโสธรครับด้านมุมแดง
ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ นัดต่อไปของนักบินเปรมชัยครับ
น้ำเงินน้ำเงินในทีมงาน ชัชนันครับทีมงานวันนี้ส่งเข้าประกวดครับทีมงาน
น่าจะเป็นช่วงวันที่สองพฤษภาคมนะครับที่บ้านไผ่ ตำบลกังใหญ่ครับ
เกียรติชัชนัน
นี่อำเภอเคืองในอุบลราชธานีครับ
แม่วันนี้ในพิกัด ห้าสิบแปดครับคู่นี้ครับสี่หมื่นบาทครับ ทางบนเวทีก็ให้ทางเยาวดำรายงานสดนี่ ดีเจจอยก็อยู่ข้างล่างนะครับ รายงานสดคู่นี้ สำหรับผู้ให้การสนับสนุนนะครับรายการนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆมันมีโปรแกรมให้แฟนมวยได้ติดตามกันเยอะเหลือเกินครับช่วงนี้ช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ติดตามจากดีเจจอยครับ รายการพูดจาภาษามวยในทางร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทาง
ฝากติดตามทางเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำนะครับ
อุบลราชธานีก็ติดตามกันได้ แล้วก็มีไลฟ์สดตลอด
แล้วก็ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ นี่ไลฟ์สดทุกวัน
ยกที่หนึ่งนะคะสี่หมื่นนั่นคือทุนการศึกษาไปกลับ
จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับสิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงครับ
ข้าวหอมสอสมหมายแดง
บนเวทีทาง
รายการคุยนอกสังเวียนนะครับ
เพชรเล็กเกียรติชัชนันน้ำเงิน
กรรมการบนเวทีทางอาจารย์สำเนียงเพชรดี
ท่านอาจารย์สำเนียงเพชรดีวันนี้ตุลาการของเรานำทีมโดยอาจารย์สุนทรศรีบูลานะคะ
เป็นเพื่อนรักของสุนทรอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมแก่ครับคนนี้
ต่อจากคู่นี้ก็ลูกเสือกับโอเว่น
นี่คือ
หลังจากนั้นเพชรเอเชียกับปั้นทอง
ยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์ครับนี่คู่เอกอีกคู่หนึ่งเลยครับ
ข้าวหอมกับน้องเอิญ แล้วก็บั้งไฟแสนจะเจอกับจักรเพชรนะคะ
ทางโปรโมเตอร์นักบินเปรมชัยครับ นำมาให้ชมครับ
บั้งไฟแสนจะเจอกับจักรเพชรโอเค
นี่ถือว่าเป็น ดาราจอตู้ทั้งคู่เลยครับ
รับทราบกัน
ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการธนาคารการเกษตร นะครับทาง อาจารย์อาจารย์สำเนียงเพชรดีครับที่เกษตรวิสัยนะครับ ยกที่หนึ่งครับ น้ำเงินสูงลอยกว่านิดนึงนะ แดงนี่ก็แต่แบบรู้จักกันดีครับดาราช่องเจ็ดสีครับ วันนี้มาครับ โอ้โหนี่ เพื่อนรักวันนี้ซุ่มซุ่ม
แฟนมวยยังหนาตาครับ
เรียนตีวันนี้โอ้โหแอบแอบมายังไงก็ไม่รู้ <laughs> สบายดีนะเพื่อนนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหลายรายการนะ ติดซ้อมทางเข้าหอมยัง
วันนี้ต้องขอบคุณ ร้านอาหารมณีบ้านสวนนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการแข่งขันนะครับ แฟนเพจเหยี่ยวดำมวยสยามก็ อยากจะมาพบปะ สังสรรค์หรือว่ามีงานเลี้ยงนะครับ
ดูที่ว่าคู่นี้จะมีนับมีน็อกหรือเปล่าครับ
ก็มาก็ได้ที่ร้านอาหารมณีบ้านสวนนะครับเยื้องๆกับ
พอทางข้าวหอมนี่ประเภทเดิน
พระเจ้าใหญ่เคืองในอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ลุยตลอดอยู่แล้ว
อยู่ในช่วงยกแรกครับ แดงนี่ข้าวหอมครับน้ำเงินเพชรเล็ก
ว่าเป็นคู่เอกร่วมอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นั่นแล้ว ผลักออกไปครับยังอยู่ครับ
มา
หมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งครับ บรรยากาศโดยรอบดีก็ถือว่าโปรโมเตอร์ยัง สบายๆครับนักบินเปรมชัยครับ
ไล่เลียงให้เตรียมความพร้อมอีกรอบนะคะสำหรับ
แฟนหมัดแฟนมวยก็ยังอยู่กันหนาตาครับ วันนี้เราใช้กรรมการช่วยอาจารย์สุนทรศรีบลาครับ
คู่มวยนะ บนเวทีนี้ข้าวหอมเพชรเล็กสี่หมื่นต่อจากคู่นี้ก็จะไปที่
จาก
ลูกเสือกับโอเว่นนะลูกเสือกับโอเว่น คุณมารอมาเตรียมหลังจากนั้นเพชรเอเชียกำปั้นทองก็แจ้งยอดนะ ทีมงานเจ๊สาวมะละกอคะ ทีมงาน อเพชรขุนศึกด้วย แล้วก็จะไปที่มวยหญิงข้าวหอมกับน้องเอิญ หลังจากนั้นก็จะเป็นบั้งไฟแสนกับจักรเพชรนะครับ รับทราบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางเพจ ณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ นี่ต้องขอบคุณเสี่ยสมานบุญยอครับสอสมานกาเมนสอกาแฟมวยไทย ปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับ
เดินทางมาถึงยกที่สองแล้วค่ะ หมดเวลาของพี่เลี้ยงค่ะ
ขอบคุณสำนักกฎหมายพงเพชรทนายความครับ
เหลือหน้าที่ของนักมวยละ
นี่แล้วก็มีคลินิกนายแพทย์วีรชนครับค่ายมวยนายแพทย์วีรชนแล้วก็คลินิกสุทัศน์การแพทย์ครับโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัด
เลี้ยงลง มาดูมาชมกันต่อนะคะยกที่สอง
สุทัศน์การแพทย์ครับ นี่ขอบคุณมวยหูรุดเจ็ดสีครับ ฝ่ายสู้หน้าตู้ชี้ตัวให้เล่นครับมวยหูรุดเจ็ดสีครับ
สี่หมื่นไปกลับ
มาตามต่อกันยกที่สองครับ แดงข้าวหอม
เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆครับยกที่สองที่สาม
น้ำเงินเพชรเล็กครับคู่นี้สู้กันที่สี่หมื่นครับ
ยกที่สองครับ
โอ้โห
ดูครับ
ดูสั้นกว่าครับไอ้เจ้าข้าวหอมแต่ว่าหนา
โอ้เหมือนกันครับดูครับอย่างนี้
แดงนี่สูงแต่ว่าผอมครับ
ถือว่าสุดยอดครับ ชอบใครครับคู่นี้ ดาราช่องเจ็ดครับ แดง
ขอบคุณพี่เดชศิลป์ครับขอบคุณครับ
ทีมงานเกียรติทัศนันนี่ก็ย่อยซะที่ไหนครับ
ขอบ
วันนี้มาสูงยาวกว่าครับ จังหวะใครดีเท่านั้นครับมวยคู่นี้
น่าดูครับ เดี๋ยวติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ
กรรมการสำเนียงเพชรดีสั่งให้ชกครับยกที่สองแล้ว
นี่ครับซ้ายของเพชรเล็กครับ
ซ้าย
โอ้ขวาคืนครับ
ขวาโต้เหมือนกันแล้ว
ข้าวหอมครับแม่ถือว่า คนละกาดครับ แดงนี่ขวาน้ำเงินนี่ซ้ายครับ มวยคนละกาดคนละทางครับ
เอาขยับไปอีก
อืมเอา เริ่มขยับนะครับข้าวหอมครับ
คนจัดก็ ระมัดระวังครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่นักบินเปรมชัยครับ ทำให้พวกเราได้ดูมวยดีๆครับ นี่ยี่ห้อนักบินเปรมชัยหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ ประกบคู่มวยแล้วได้เสียครับ ถูกใจ แฟนหมัดแฟนมวยครับนี่ยกสองครับยกสองครับอ้าวข้าวหอมครับสาวหนึ่งสอง
สายต่อต่อมันโอ้ ย พยายามต่อยหมัดขวาครับ
ซ้ายครับเพชรเล็ก
แรงยังดีทั้งคู่ครับยกที่สองครับ หมดยกที่สองครับ
หมดยกที่สองครับ บรรยากาศแฟนมวยยังหนาตาครับ นี่ ที่แว่นวังหินครับ ฝาทองเพชรแสงทองครับ นี่ท่านรองวิทยาพระศักดิ์ครับ ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับ นี่ท่านรองคำคัดดีชัยครับ รองประธานชมรมกีฬามวยไทยยโสธรครับ ราคาต่อรองครับมีห้าสองครับ
มีรายการมวยหลายๆสถานที่นะคะ ฝากร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ นี่ก็เดนายพรชัยเดนายพรชัย ฝากมาสิบสี่เมษายนนะคะสิบสี่เมษายน อยู่ทางฝั่งบ้านพรหมสวัสดิ์อำเภอพายุ ศึกรวมน้ำใจฉลองสามหลักบ้านนะคะ บ้านพรหมสวัสดิ์พายุสิบสี่เมษา ไปดูเพชรสำโรงกับ ไฟเตอร์เมืองทองจะเจอกับหยกมรกต ชัยมงคลจะเจอกับประกายเพชรเทอร์โบจะเจอกับนนทวัฒน์พร้อมด้วยคู่มวยได้เสียเต็มรายการอาสิบสี่เมษา บ้านพรหมสวัสดิ์พายุนะคะเดนายพรชัยฝากมา
เดี๋ยวมาตามต่อยกที่สามครับ
หวังผู้ช่วยออดดอนมดแดงคำไมใหญ่ดอนมดแดง สิบเมษาสิบเมษาแฟนบัตรแฟนมวย ยกที่สามครับ ข้าวหอม เพชรเล็กสี่หมื่น
ถือว่าเป็น
เดินทางมาถึงยกที่สามครับล็อกในครับ
ระดับมวยตู้ทั้งคู่ครับ
เริ่มมีในครับ
ดาวดังจากจอตู้ครับ
แทงเหน็บ พยายามจะวางแข้งแล้วโดนต่อยจ้วงเหมือนกันครับ ยกที่สามเท่านั้นครับ โดนตัดล่าง ยาวครับ
ยกที่สามนะครับ แกใส่ความยาวครับไอ้เจ้าเพชรเล็ก แม่เริ่มสนุกเลยครับบนเวทีครับ เริ่มสนุกเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศ
เป็นไงพี่หกเป็นไงคืนนี้เป็นไง
เวทีมวยชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนครับโดยโปรโมเตอร์นักบินเปรมชัยครับ
คนที่หก
แดงนี่ข้าวหอมสอสมหมายครับน้ำเงินนี่เพชรเล็กเกียรติชัชนันครับ สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น
ไม่ใช่งานง่ายสำหรับข้าวหอมซะแล้ว
แฟนมวยเริ่มขยับแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ยอ้าว โอ้โห
ขอบคุณพี่เดชศิลป์ครับขอบคุณพี่เดชศิลป์ครับ
มาครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรอีกหนึ่งท่านของ
นกเปิดคู่นี้เริ่มสนุกครับยกที่สาม
สนามมวยเมกะไฟท์เลยครับพี่เดชศิลป์พลสิทธิ์ครับ นี่ เอฟ ซี คุยนอกสังเวียนครับ
เล่นกันหนักๆครับ
โอ้ยดูครับมาเพชรเล็กน้ำเงินครับ ข้าวหอมแดง
และอะไรอ่ะโอ้ยโดนครับ หน้าหงายเหมือนกัน ใครจะหมดก่อนกันครับมวยคู่นี้ ใครหมดถือว่าเสร็จครับ
หมดยกที่สามครับโอ้สนุกเลยครับ
หมดยกที่สามครับ
มา
สุดยอดจริงๆครับ
ตอนนี้ปั่นป่วนแล้วครับตลาดหลักทรัพย์ปั่นป่วนเลยครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบของ เวทีมวยชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนนะครับที่ อำเภอเขื่องในอุบลราชธานีครับโดยโปรโมเตอร์หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับนักบินเปรมชัย
ต่อไปก็พร้อมเลยครับ ลูกเสือ โอเว่นนะครับอยู่ในสภาพพร้อม
ทีมงานท่าน
แทนพยัคฆ์สิทธิ์ภูเวียงกับลูกเสือ
กำนันนิรันดร์ภาคะครับทางฝั่งแดงครับ
อยู่ในสภาพพร้อมนะครับคู่ต่อไป
มาตามต่อในยกที่สี่ครับ ขอบคุณเสียสมานบุญยอครับ นี่ทีมงานสอสมานกาเมนขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่าง ดีจริงไม่ได้โม้ครับ นี่สำนักกฎหมายพงเพชรทนายความครับแล้วก็ขอบคุณคลินิก
มาตามกันต่อกับยกที่สี่นะคะบนเวที
นายแพทย์วีรชนขอบคุณ ทีมงานคลินิกสุทัศน์การแพทย์ครับรับรักษาโรคริดสีดวงครับแล้วก็อย่าลืมนะครับค่ายมวยสิทธิ์หยกขาว
ครับ จะ ขอบคุณน้องเช็คด้วยนะคะ ยกที่สี่ค่ะ
ขอบคุณเที่ยวทั่วไทยไปกับคมแสนจันทรารถตู้ทัวร์ครับ
ข้าวหอมแดงเพชรเล็กน้ำเงิน
นี่มวยหูรถเจ็ดสีครับตามต่อยกสี่ครับ แดงข้าวหอมครับ น้ำเงินเพชรเล็กครับนี่คู่นี้อัดกันที่สี่หมื่นครับ ต้องขอบคุณพี่เดชสิทธิ์พลสิทธิ์ครับ
เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับ ใครจะเก๋ากว่ากันครับยกที่สี่แล้วไปกับสี่หมื่นครับ ถือว่าเป็นยกสำคัญของมวยไทยยกหนึ่งครับยกนี้ เล็กพยายามเดินขยับเข้ามาครับ
มามัน มาตรงมุมกล้องบ่อยเหลือเกินครับคู่นี้ครับ สงสัยอยากออกกล้องครับสงสัยอยากออกกล้อง
อย่างนี้เรียกว่าอยู่มุมไหนก็ได้เล่นแล้ว หัวจิตหัวใจครับไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ยมันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ สู้กันที่สี่หมื่นครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ขอบคุณเฟสครับขอบคุณครับเฟสครับ มาเออเอิงเลยครับบรรยากาศภายในสนามมวย ชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนครับนี่เป็นผลงานของโปรโมเตอร์นักบินเปรมชัยครับ
เล็กต้องขยับเข้าไปหาข้าวหอม
กระบี่มือดีสายภูธรเกียรติเพชรครับ นักบินเปรมชัยครับหมดยกที่สี่ครับ
หมดยกที่สี่ครับ ยังเหลือให้ชมอีกหนึ่งยกครับ
โอ้
แฟนมวยที่ติดตาม คู่เอกร่วมอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เหลืออีกหนึ่งยกแล้วค่ะสำหรับหน้าที่ของข้าวหอมกับเพชรเล็กนะคะ คู่ต่อไป มารอมาเตรียมนะ สำหรับ หน้าที่ของ ลูกเสือ เพชรพัชระ เจอกับโอเว่นสิทธิ์ครูเพียรนะคะ ทุนการศึกษาก็ สี่พัน ต่อจากนั้น
ต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายครับ
จะไปที่เพชรเอเชียกับกำปั้นทอง
ครับ
แล้วก็จะต่อที่ข้าวหอมกับน้องเอิญ
ครับ
แล้วก็จะมาที่บั้งไฟแสนกับจักรเพชร
ใช่
อ่านี่คือคู่มวยที่จะทำการชก
มาดูว่าสี่หมื่นครับยกสุดท้ายตัดสินยกนี้ครับ
ในเวลาต่อไป
แดงนี่ข้าวหอมสอสมัยครับทีมงานกำนันนิรันดร์ภาคะ นี่ทีมงานอาจารย์วัชระปตมตังครับทางฝั่งแดงน้ำเงินนี่ก็ ทีมงานครูก้องครับกองอีสานสอสุภาพรครับทางฝั่งเพชรเล็ก
มาครับยกที่ห้ายกสุดท้ายเออ
นี่ครับครูต้อมเมืองบัวขาวครับยังอยู่ครับโปรโมเตอร์วันที่เก้าที่เมกาไฟครับ เสียดายครับเก้าเมษายนนี่ศรีสะเกษป๋าจวบหมวดมีครับจัดแยกส้มปล่อยน้อยครับ แล้วก็ครูต้อมจัดที่เมกาไฟครับเก้าเมษายน
ยกที่ห้าครับยกสุดท้ายของมวยคู่นี้ครับ
สองรายการครับ เอา ยกสุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทาง
จะไปทางไหนครับ
ช่องยูทูบ เหยี่ยวดำมวยสยามครับ ยกสุดท้ายครับ แดงนี่ข้าวหอมครับน้ำเงินเพชรเล็กสี่หมื่นครับ ยกสุดท้ายอาจารย์สำเนียงเพชรดีครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวที กรรมการชุด อาจารย์สุนทรบัวลาครับกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
เป็นยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่ติดตาม
มาทางมุมกล้องบ่อยเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับ อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ ก็ฝากติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ แล้วก็คุยนอกสังเวียนจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ทางเพจณรงค์นุ่มกุทศเหยี่ยวดำครับ นี่เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาให้แฟนเพจได้ชมครับ รายการมวยภูธรครับ ต้องขอบคุณพี่เดชศิลป์ด้วยครับ พี่เดชศิลป์พลสิทธิ์ครับ นี่หนึ่งในทีมงาน สนามมวยเมกาไฟครับ ทีมงานกลุ่มเพชรยินดีครับนี่พี่เดชศิลป์พลสิทธิ์ หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ
อ้าวนี่ครับ
คู่เอกร่วมอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ดิดพุทธ เสียดิดยโสธร อ้าวนี่ครับทีมงานทางฝั่งแดงน้ำเงินเพชรเล็กเอาเดี๋ยวออกไหนครับดูครับ อาจารย์สำเนียงเพชรดีกำลังรวบรวมคะแนนครับ นี่ชูไปที่มุมแดงครับ
ครับ
ข้าวหอมสอสมหมายครับ อาจารย์ชูมือให้หน่อยเดี๋ยวเอามาลงนี่เป็นหนึ่ง อ่านี่ครับ ครับ นี่ครับ
ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ค่ะ
นี่ครับ ข้าวหอมสอสมัยติดตามผลงานด้วยครับ
ทุนการศึกษาด้านล่างเลยนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสายเลือดครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณศิษย์สมันบุญยอปุ๋ยนกปากห่าง
เดินทางมาถึงนะคะ
คลินิกหมอสุทัศน์ด้วยนะครับ
คู่มวย นะติดตามอีกคู่หนึ่งมีทุนการศึกษาสี่พันบาท
อ่านี่ครับเสียดิดเสียดิดขอบคุณครับ
ฝั่งอุบลราชธานีนะคะ
อ่าแล้วก็อย่าลืมคลินิกหมอสุทัศน์นะครับคลินิกนายแพทย์เวชน
นักชกมุมแดงเสียงปรบมือต้อนรับลูกเสือ็
นะแล้วก อีกหลายๆสปอนเซอร์นะครับที่ให้การสนับสนุน
เพชร พัชระอะคาเดมี
มุมน้ำเงิน